เบ่งแล้วจ้ะพี่น้อง เบ่งแล้ว เว้าเสียงดังบ่ได้ เขาปวดท้องเขาฮ้าย พู้นจ้ะ หันดากใส่ไฟ ขาออกมาแล้ว เฮ้ย สิไปถ่ายใกล้ใกล้ก็บ่ได้จ้ะ มาจอบเบิ่งวัวออกลูกนำกันเด้อจ้ะเด้อ พู้นน่ะ ได้ยินเสียงเรา เงียบก่อนจ้ะ เงียบก่อน ขาออกมาแล้วจ้า งวดนี้ฮ้ายคักจ้ะ บ่ให้ผู้ใดเข้าใกล้เลย ลงหลายก็บ่เห็น เบ่งเบ่งแล้ว พรวดออกมาเที่ยเดียวเลย สิให้พ่อใหญ่เข้าใกล้บ่เอา ขาออกมาแล้ว ย้อยดากแล้วจ้า ขาโผล่มาแล้วนั่น เบ่งแรงแรง เบ่งแรงแรง พามาจอบเบิ่งวัวออกลูกจ้าพี่น้อง ฮ้ายแรง เขาคือสิบ่ให้คนช่วยดอกจ้ะ เขาเป็นแม่เฒ่าแม่คอก แม่แรกของคอกออกลูกมาห้าหกตัวแล้วจ้ะ เขาสิออกเองนั่นล่ะ แต่ว่าเราก็มาให้กำลังใจมาเบิ่งมาลุ้นจ้ะ ย้านออกแล้วย่างเซและและไปทางนั้นทางนี้ มีเสียงพิณนำจ้ะ เอาเบ่งเร็ว เบ่งเร็ว อืด อืดเร็ว เบ่งแรงแรงสิได้ออกเทื่อเดียว เบ่งแรงแรงเร็ว อยากพาไปจอบเบิ่งใกล้ใกล้อยู่จ้ะ แต่แม่มันร้าย ให้ลูกมันออกมาจักครึ่งหนึ่งก่อน ขาออกมาแล้ว ร้ายโพด เอาเบ่งเบ่งเบ่ง มันสิค่ำมันสิมืด ฟ้าวเบ่ง เร็วเฒ่าเร็ว มันสิดึก เอาเบ่ง อืด อืด เอามาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้ว อื้อ อยากไปเบิ่งใกล้ใกล้ไปจอบเบิ่งใกล้ใกล้กันนะพี่น้อง มันสิร้ายบ่ เอาอย่าฟ้าวไป ท่าอีกจักหน่อยก่อน เอาแรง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  เบ่งพรวดเลย พรวดมา เออ เออ เอาอีก เอาอีก เอาอีกเร็ว มาแล้วพี่น้องมาแล้ว แต่ว่าแม่เขาร้ายแรงจ้ะ นั่นนั่นนั่น เราย่างไปส่ำนี้สิเตรียมลุกแล้วเด้อจ้ะ เอา อืด